ดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะ วันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ใจให้เด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้ามา ห้า หก สาม หก ศูนย์ นะคะทุกคนเด่นมาสุเด่นมาศูนย์ทุกคนคู่ หกศูนย์ศูนย์หกบริจาคให้ค่ะทุกคนเก้ากับหัวทุกคนใจก็ลืมนะคะ เลขเด่นประจำวันรอบเช้าเจ็ดกับสองหลุดหมดรอบบ่ายให้ให้เก้าและแปดมาสี่ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ มาเข้าคู่ของรอบเช้านะคะแต่ว่าติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลขเด่นประจำวันวันนี้หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ เอาลุ่นต่อพี่น้องวันที่ยี่สิบสี่ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเหมือนเดิมถ้าสมมติว่า ชอบนะคะยี่สิบสี่วันอังคาร จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้เก้าและแปด มาดูคู่ความน่าจะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าห้าเก้าเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดค่ะแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหกหกแปด แปดสามสามแปด แปดแปด แปดห้าห้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะทุกคนค่ะเจ็ดค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ หกค่ะทุกคนหกเจ็ดเจ็ดหกหกเก้าเก้าหก หกแปดแปดหก หกสามสามหก หกศูนย์ศูนย์หก หกสี่สี่หกนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ เก้าแปด เจ็ดหกนะคะทุกคน เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหกหกแปดนะคะ เจ็ดกับหกรอบบ่ายเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หก เก้า เก้า หก หก แปด แปด หก เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบค่ะ ทีนี้ใจจะพา เอฟ ซี มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ แล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวรอบละสี่คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ เลขเด่นประจำวัน อยู่ที่สามกับแปดทุกคนหุ้นวันอังคาร ไม่ค่อยไหลนะคะ ทุกคนให้ดูหุ้นนิเคอีไปก่อน ถ้าสมมุตินิเคอีเริ่มไหล ทุกคนค่อยไหลตามนะคะ เรามาดูค่ะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันสามกับแปดนี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน เก้ากับแปดและสามกับแปดเป็น เก้า สาม สาม เก้า เก้า แปด แปด เก้า ติดคู่ตัวเด่นเก้า แปด แปด เก้า แปดค่ะแปด สาม สาม แปด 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 ติดเลขเด่นประจำวันแปด สาม สาม แปด เจ็ดกับหกและสามกับแปดเป็น เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ด แปด แปด เจ็ด หกค่ะหก สาม สาม หก หก แปด แปด หก ติดคู่ตัวเด่นหก แปด แปด หกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ซีค่ะชอบหรือไม่ชอบตามต่อได้ ยาวๆนะคะทุกคนไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ สถิติ มีเข้ามีหลุดเนาะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันอังคารใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะสุขๆมันๆสุขผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ